สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูผักโขมอบชีสเจกันครับสำหรับเมนูนี้เราก็จะแบ่งส่วนผสมเป็น2ส่วนนะครับในส่วนของตัวผักโขมอบชีสแล้วก็ในส่วนของซอสเบชาเมลเจนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของซอสก่อนเลยครับมันก็จะมีเป็นดอกกระหล่ำครับถั่วขาวต้มสุกเม็ดมะม่วงหิมพานต์แช่น้ำจนนิ่มครับน้ำมันรำข้าวแป้งกวนไส้เกลือพริกไทย นมข้าวโอ๊ตรสจืดแล้วก็น้ำเปล่าครับแล้วก็ในส่วนของตัวผักโขมอบชีสครับผมก็จะมีเป็น ผักโขมแช่แข็งครับอันนี้ให้เราทำละลายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็บีบสะเด็ดน้ำเตรียมไว้นะครับบีบให้หมาดเลยนะเราก็จะมีในส่วนของซอสเบชาเมลเจครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ชีสครับวันนี้มันก็จะมีเป็นนี่เลยครับ vegan cheddar style slice ตราอิมพีเรียล อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เลียนแบบเชดดาร์ชีสที่ทำมาจากพืช 100% นะครับเหมาะสำหรับคนที่ทานเจมังสวิรัติหรือว่าเป็นวีแกนครับเรียกว่าสามารถนำไปทำเมนูที่ใช้ชีสต่างๆได้หลากหลายเลยครับหรือว่าจะนำมาทำเป็นเมนูผักโขมอบชีสเจอย่างวันนี้นี่ก็อร่อยแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมทำซอสขาวหรือว่าซอสเบชาเมลเจกันก่อนเลยนะครับก็ดอกกระหล่ำครับ อันนี้ให้เรานำมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนด้วยนะครับ เราใส่ดอกกระหล่ำก็จะมาช่วยเพิ่ม texture ให้กับ ตัวซอสเบชาเมลของเราครับ ให้มีเนื้อสัมผัสที่ดียิ่งขึ้นนะ นี่ครับพอละเอียดดีก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนผสมที่เหลือครับ ถั่วขาวต้มสุกครับวันนี้ผมก็จะนำมาปั่นนะครับเพราะว่าอยากให้ตัวซอสมีเนื้อละเอียดมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับใครชอบแบบหยาบจะใช้วิธีการสับเอาก็ได้ครับ ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แช่น้ำจนนิ่มครับ แป้งกวนไส้ครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็เข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะ ตามด้วยนมข้าวโอ๊ตรสจืดครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วก็ ปั่นให้ละเอียดดีเลยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำซอสกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาครับแล้วก็น้ำมันรำข้าวครับใส่ไปเลย รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ พอกระทะน้ำมันร้อนได้ที่ครับก็ดอกกระหล่ำที่เราสับละเอียดไว้ครับอันนี้นำลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนเลยครับ อันนี้เราผัดดอกกระหล่ำให้สุกนิ่มดีนะครับแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีนะครับ ใช้ไฟกลางค่อยไปแรงได้เลยนะ สำหรับซอสขาวเนี่ยครับเราก็สามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลายนะครับอย่างจะเป็นผักโขมอบชีสเนี่ยครับหรือว่าจะเป็นลาซานญ่าหรือว่าจะเป็นพวก พาสต้าชีสต่างๆก็ทำได้หมดเลยครับอันนี้จะเป็นสูตรเจนะ และสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ครับทาง KCG เขาก็อยากชวนคุณมาจอยแบบไม่ต้องคิดเมนูให้ปวดหัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อยด้วยนะเพราะเจนี้ที่น่าจอยยิ่งกว่าทุกปีมีเมนูอาหารเจทำง่ายๆจาก Ambassador Chef ของ KCG มาให้เลือกทำตามมากกว่า 50 เมนูเลยครับพร้อมรับโชคอีก 2 ต่อนะไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดสำหรับซื้อของที่ McDonald's หรือจะเป็นคูปองลุ้นชิงโชคมูลค่ามากกว่า 500,000 บาทนะครับสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ร่วมสนุกกันได้เลยนะ นี่ครับ พอดอกกระหล่ำสุกดีก็ใช้ได้แล้วครับให้เราใส่ส่วนผสมที่เราปั่นรวมเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คอยหมั่นคนครับให้ส่วนผสมข้นหนืดขึ้นมานะครับให้ทุกอย่างสุกดีด้วยนะ หอมมากครับหอมกลิ่นของถั่วขาวแล้วก็ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราใส่ลงไปครับ นี่พอเข้ากันดีแล้วก็ให้เราปรุงรสชาติได้เลยนะครับเราก็จะปรุงด้วยเกลือครับ เวลาเราปรุงรสชาติความเค็มนี่ไม่ต้องปรุงเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของชีสด้วยนะ ก็พริกไทยครับ ใช้เป็นพริกไทยป่นหรือว่าจะเป็นพริกไทยเม็ดมาบดใส่อย่างนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบเลยนะ แล้วก็คอยหมั่นคนด้วยนะครับเพราะว่าตัวซอสเราจะมีในส่วนของแป้งกวนไส้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะติดกระทะติดหม้อไหม้ได้นะครับ นี่ครับพอส่วนผสมทุกอย่างร้อนกันได้ที่ดีแล้วครับก็จะเริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะนี่ต้องคอยหมั่นคนตลอดนะครับจะได้ไม่ไหม้นะซอสจะได้เนียนด้วยครับ นี่ครับพอส่วนผสมร้อนได้ที่ดีครับแล้วก็ทุกอย่างสุกดีแล้วครับความข้นก็จะเริ่มมาแล้วนะอันนี้เราเคี่ยวให้ได้ความข้นแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูก่อนครับ ระวังร้อนนะครับ โอเคแล้ว รสชาติจะมีออกเค็มหน่อยๆนะครับอย่าให้เค็มโดดมากนะเดี๋ยวมันจะรสจัดเกินไปครับ เราก็จะได้ความหอมมันจากถั่วที่เราใส่ลงไปครับอันนี้ถ้าเกิดใครต้องการให้ตัวดอกกระหล่ำสุกนิ่มครับให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับเคี่ยวจนกระทั่งดอกกระหล่ำสุกนิ่มดีได้เลยนะครับ หรือว่าเกิดใครอยากให้มี texture ได้เคี้ยวหน่อยก็เอาให้แค่ข้นก็พอครับแล้วแต่เลยนะแต่เกิดใครต้องการเคี่ยวนานแล้วส่วนผสมมันข้นหรือว่างวดแห้งเกินไปครับเราสามารถหยอดน้ำเพิ่มลงไปได้นะครับ อย่างตัวซอสขาวเนี่ยปกติก็ต้องออกข้นเหนียวหน่อยเลยแล้วครับเพื่อให้เกาะกับตัวอาหารที่เรานำไปใส่ได้ดีครับ นี่ผมจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนต่ออีกสักครู่นะครับให้ได้ความข้นก่อน มันจะเริ่มข้นแล้วแต่ยังไม่เหนียวดีครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็จะเคี่ยวซอสไปได้ประมาณ10นาทีครับซอสเบชาเมลสูตรเจเราก็จะข้นได้ที่แล้วครับนี่เลยจะได้ความข้นประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้แล้ว นี่เดี๋ยวเราลองชิมอีกรอบก่อนครับว่าได้ความข้นแล้วก็ความนุ่มแบบที่เราต้องการหรือยังครับระวังร้อนนะ โอเคเลยครับ ผักนุ่มแบบที่ผมต้องการแล้วแล้วก็ซอสข้นดีแล้วนี่ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราปิดเตาก่อนเลยครับ แล้วก็ให้เรา ตักแบ่งซอสครับออกมาส่วนหนึ่งก่อนนะ ส่วนนี้ไว้สำหรับแต่งหน้าด้านบนครับสำหรับผักโขมอบชีสนะครับ แบ่งออกมาส่วนหนึ่งก่อนเลย เสร็จแล้วก็ให้เรานำผักโขมครับที่เราสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราบีบน้ำให้หมาดแห้งเลยนะแล้วผมก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆด้วยครับแล้วแต่ความชอบนะครับใครจะไม่หั่นก็ได้ครับแล้วแต่เลยแต่เกิดผมว่าหั่นแล้วมันทานง่ายดี นี่ก็เรา นำผักโขมใส่ลงไปในซอสเบชาเมลของเราได้เลยครับ วันนี้จะทำเยอะหน่อยนะครับ2ถาดใหญ่ๆแล้วก็ปรุงรสชาติส่วนนี้เพิ่มครับใช้เป็นเกลือครับเล็กน้อยเพิ่มพริกไทยป่นเล็กน้อยครับความหอม แล้วก็เปิดเตาอีกครั้งนึงครับใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนพอนะ นี่ให้เราผัดผักโขมกับซอสเบชาเมลครับให้เข้ากันดีเลยครับขั้นตอนนี้ครับถ้าเกิดใครชอบทานผักโขมอบชีสที่ตัวผักโขมออกนุ่มๆหน่อยครับเราสามารถเติมน้ำสต๊อกผักหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับลงไปเพิ่มนะเพื่อจะเคี่ยวผักให้นุ่มขึ้นมาได้ครับก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ ปกติแล้วก็แค่ผัดแป๊บเดียวก็สุกอยู่แล้วครับผักสุกง่าย เป็นเมนู อาหารเจหรือว่ามังสวิรัติที่อร่อยครับทำไม่ยากด้วยเรียกว่าจะได้ไม่จำเจเลยครับ นี่สิสีสันก็ดูน่าทานครับ ผักโขมแล้วก็แน่นๆเลยครับเนี่ย ผัดไปเรื่อยๆได้เลยครับถ้าเกิดสังเกตว่าซอสที่เราแบ่งไว้น้อยเกินไปเราสามารถเติมเพิ่มได้นะครับปริมาณนี้ตามความชอบได้เลยครับ อย่างวันนี้ครับผมจะทานกับผู้สูงอายุครับก็จะทำให้ผักออกค่อนข้างนิ่มหน่อยนะครับก็จะต้องผัดนานนิดนึงนะถ้าเกิดสังเกตว่า มันข้นหรือว่างวดแห้งเกินไปก็หยอดน้ำเพิ่มได้ครับเล็กน้อย แต่ว่าเราอย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวส่วนผสมตัวนี้มันจะเหลวเกินไปทำให้ตัวซอสมันไม่เกาะกับผักดูไม่น่าทานครับ ทยอยหยอดได้เลยครับแล้วก็สังเกตความสุกนุ่มของผักได้เลยนะครับว่าเราชอบผักโขมที่นุ่มมากน้อยแค่ไหนครับ ผัดไปเรื่อยๆได้เลย นะครับพอเราผัดต่อมาได้อีกสักครู่ครับสังเกตว่าผักเริ่มจะเปื่อยนุ่มนะนี่ก็ให้เราลองชิมดูก่อนเลยครับว่าผักเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการหรือยังครับ โอเคเลยครับผักนุ่มดีแล้วนี่ก็ให้เราใส่เป็นนี่เลยครับ Vegan Cheddar Style Slice ตา Imperial ครับ อันนี้เขาจะเป็นชีสที่ทำมาจากพืช 100% เลยนะครับเป็นวีแกนเลยนะ เราก็ใส่เพิ่มความหอมอร่อยให้กับ เมนูผักโขมของเราเลยครับ เขามาในรูปแบบของแผ่นสไลด์นะครับ เราก็ใช้วิธีการฉีกหรือว่าจะหั่นซอยก็ได้ครับใส่ลงไปเลยก็เอาสะดวกก็ฉีกๆใส่ลงไปได้เลยครับ ปริมาณนี้ก็ตามความชอบเลยนะ ใส่ลงไปเสร็จก็ คลุกเคล้าให้ผสมเข้ากันดีเลยครับ กลิ่นชีสหอมขึ้นมาเลยครับ นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้เลยครับ นะครับพอชีสโดนความร้อนก็จะละลายเข้ากันดีเลยครับ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมดีมากๆเลยครับ พอสังเกตว่าชีสละลายหมดก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับ นี่เลยเท่านี้ก็พร้อมนำไปใส่พิมพ์ที่เราต้องการแล้วครับ หน้าตาน่าทานมากครับเดี๋ยวไปใส่พิมพ์ที่เราจะนำไปอบเลยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมจะอบด้วยพิมพ์ถ้วยเซรามิกเนี่ยครับก็นำผักโขมอบชีสของเราใส่ลงไปได้เลยครับ หอมมากนี่เลย พิมพ์ที่เราใส่นี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ใครมีเป็นถ้วยชามกระเบื้องนี้ก็นำมาใช้ได้เลยครับ ที่ทนความร้อนได้นะ หรือถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้เช่นกันนะครับ นั่นก็ทำได้เช่นกัน ครับ วันนี้ทำทั้งหมด 2 ถาดเลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยปาดหน้าให้เรียบเลยนะครับ เต็มทั่วๆพิมพ์เลยนะ แล้วผมก็จะเพิ่มด้วยซอสของเราครับ ราดแล้วก็ทาไปให้ทั่วๆได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ นี่เลยครับชีสวีแกนของ Imperial ครับ อันนี้ใครจะใช้วิธีการไปหั่นซอยก่อนก็ได้นะครับ ผมชอบง่ายๆก็ หักโรยลงไปได้เลยครับ ปริมาณนี้ตามความชอบเลยนะครับ มากน้อย ใส่ไปให้ทั่วๆเลยครับ นี่เลยครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทั้ง2ถาดเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปอบกันเลยนะครับ อันนี้เราจะอบด้วยไฟบนล่าง 200 องศาเซลเซียสนะครับ ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาที หรือว่าจนกระทั่งตัวผักโขมอบชีสของเราออกสีสวยน่าทานนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผักโขมอบชีสของเราก็สีเหลืองสวยดีมากๆแล้วครับ แล้วก็กลิ่นหอมดีสุดๆเลยครับ อันนี้ก็นำออกมาจากเตาก่อนได้เลยนะครับ ก็นี่เลยครับ ผักโขมอบชีสสูตรเจครับ สีสันสวยงามครับ กลิ่นก็หอมดีมาก หน้าตาก็ดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย ผักโขมอบชีสเจครับ สิ ร้อนๆเลยครับ น่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ ผักโขมนุ่มกำลังดีครับ กลิ่นหอมของชีสนี่หอมดีมากครับ รสชาติก็กำลังดีเลย อร่อยลงตัวเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเมนูเจที่อร่อยได้ไม่จำเจเลยครับ และสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ครับ ทาง KCG เขาก็อยากชวนคุณมาจอย แบบไม่ต้องคิดเมนูให้ปวดหัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อยด้วยนะ เพราะเจนี้ที่น่าจอยยิ่งกว่าทุกปี มีเมนูอาหารเจทำง่ายๆจาก Ambassador Chef ของ KCG มาให้เลือกทำตามมากกว่า 50 เมนูเลยครับ พร้อมรับโชคอีก 2 ต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดสำหรับซื้อของที่ McDonald's และยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ มูลค่ากว่า 500,000 บาทเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงมาให้ในคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ร่วมสนุกกันได้เลยนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ